คึกคักคึกคักอยู่คนเดียวเนี่ยคึกคักเนี่ย ฮะ ข้าวตังก็นั่งเฝ้าอยู่นั่นน่ะ คึกคักมากเลย ข้าวสวยเนี่ย เออ นั่นนั่นนั่น เอาดูทำดู คึกคัก เอา ข้าวตังลูกข้าวตังไปทางโน้นก่อนลูก อ๋อซึมไปเลย <laughs> กระโดดแรงเมื่อกี้ ฮะ ข้าวสวย สวยเอ้ย สวย เอ้ย <laughs> ยังดิ้นอยู่ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยตายตาย กระโดดแบบไม่คิดชีวิตเลยอ่ะ สวยเอ้ยลูก เอ้า ข้าวตังข้าวตัง ข้าวตังข้าวตังถอยไปลูกข้าวตังถอยไป <laughs> ดูสิเนี่ยดูสิ เอานี่ก็วิ่งไล่กัน เขาลืมตัวนะว่าเขาเดินไม่ได้ <laughs> ข้าวตังลูกข้าวตังอย่ากวนนะครับ ข้าวตังแม่จะเอาไปทำหมันแล้วนะลูก <laughs> แม่จะเอาไปทำหมันแล้วนะลูก หืม เขาดูเขาดูเขาดูเขา มาทางนี้จะได้ไม่เจ็บข้าวตัง <laughs> ข้าวตังอย่าตังอย่า ดูมือก่อนดูมือก่อนเตรียมพร้อมตบพร้อมตบ ดู สังเกตที่มือพร้อมตบเลย โอ้ยคู่นั้นก็ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยฉีดยามาหมอนี่ฉีดยาผิดจริงๆแม่ว่าเนี่ยฮะ สงสัยฉีดยาผิดจริงๆเอา <laughs> โอ้ยอะไรกันนักกันหนาลูกเออ ร่าเริงมีความสุขกันจังเลยลูก แข็งแรงสุขภาพดีเด็กๆวิ่งนี่ต้องระวังข้าวสวยด้วยนะ ระวังข้าวสวยด้วยนะ ดูจะทำไงกับเขาจะทำไงกับเขา อยากเล่น โอ้ย อยากเล่นกับเขา เอา เขาวิ่งสวนหน้าเหรอลูก ใครอะไรวิ่งผ่านหน้าเว็บนึงอะไรลูกอะไร โอ้โหมึนเลยมึนเลยมึนเลยสะบัดหัวเลยมึนเขาวิ่งผ่านหน้าเหรอลูก ฮะ อะไรผ่านแวบนึง โอ้ ไหนดูสิมาอีกยังเดี๋ยวมาอีกไหมเดี๋ยวมาอีกไหม อะไรมันผ่านหน้าแวบนึงเหรอลูกเอ้ามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอา ไปหาข้าวตังดีกว่า <laughs> ตังบอกแม่จะทำหมันตังเงียบเลย พอบอกจะทำหมันตัดไข่เงียบเลยข้าวตัง 3 4ไปโน่นละ พอแล้วนะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะก่อนเอ้า ตัง ตังครับ ดูท่านอน ดูท่านอนเขา